เกษตรบ้านฝางรู้สู้ภัยพิบัติ การเตรียมป้องกันและบริหารการจัดการภัยพิบัติในช่วงฤดูฝน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น ในช่วงฤดูฝนนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านฝางประชาสัมพันธ์การแจ้งเตือนเฝ้าระวังภัยธรรมชาติ ตามแผนป้องกันความเสี่ยงการเกิดภัยพิบัติด้วยระบบ สี่ร้อยห้าสิบสาม Model โดย ประเมินล่วงหน้าเตือนล่วงหน้า วางแผนฟื้นฟูล่วงหน้า เนื่องจากภัยน้ำท่วมไม่ใช่เรื่องฉุกเฉินเฉพาะหน้าแต่อาจกลายเป็นความเสี่ยงถาวรของเกษตรกรในหลายพื้นที่ จึงได้จัดทำชุดข้อมูลแผนที่ความเสี่ยง และการจำแนกกลุ่มพืชตามระดับความเปราะบางและความล่อแหลม โดยยกระดับมาตรการรับมือภัยน้ำท่วมในภาคการเกษตร ด้วยการจัดระบบการประเมินความเสี่ยงรายพืชรายพื้นที่ และการเตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่ระดับอำเภอและตำบลให้สามารถเป็นด่านหน้าที่เชื่อมโยงการเตือนภัย การจัดการน้ำ และการฟื้นฟูพืชผลอย่างเป็นระบบ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพในแผนที่พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม Flood Risk Map แนวโน้มพื้นที่เกษตรเสี่ยงน้ำท่วม พร้อมจัดทำแนวทาง การรับมือวางแผน สี่ ระยะสำคัญในการรับมือภัยพิบัติแบ่งเป็น สี่ ระยะดังนี้ หนึ่ง ระยะลดผลกระทบ Mitigation โดยการวางแผนล่วงหน้า ปรับแปลงเพาะปลูกให้มีทางระบายน้ำสร้างคันดิน หรือประตูน้ำ เลือกพืชที่ทนทานต่อภาวะน้ำหลาก รวมถึงจัดตารางปลูกให้เหมาะกับฤดูกาล สอง ระยะเตรียมพร้อม Preparedness ติดตามพยากรณ์อากาศ และประกาศเตือนภัยจากหน่วยงานราชการ เตรียมเครื่องสูบน้ำ อุปกรณ์ป้องกัน และวางแผนอพยพ หรือเก็บเกี่ยวผลผลิตในกรณีฉุกเฉิน สาม ระยะตอบสนอง Response เร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่เกษตรทันที เมื่อระดับน้ำลด ติดตั้งเครื่องสูบน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ เฝ้าระวังฝนตกเพิ่มและน้ำจากต้นน้ำ สนับสนุนอาหารน้ำ และเครื่องมือเร่งด่วนให้เกษตรกรเฝ้าระวังโรคพืช และสัตว์ที่มักระบาดในสภาพน้ำขัง สี่ ระยะฟื้นฟู Recovery หลังน้ำลด ดำเนินการฟื้นฟูพื้นที่เพาะปลูก สำรวจความเสียหาย และซ่อมแซมโครงสร้างแปลงปลูก แจกจ่ายพันธุ์พืช เมล็ดพันธุ์สำหรับปลูกซ่อม ปรับปรุงดินหลังน้ำลดด้วยปุ๋ยอินทรีย์ หรือปูนขาว ส่งเสริมการปลูกพืชอายุสั้น หรือพืชรายได้เร็วดังนั้น จึงขอให้เกษตรกรติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศ และข่าวสารจากหน่วยงานของรัฐอย่างใกล้ชิด และรีบมาขึ้นทะเบียนเกษตรกร และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน